วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ ห้าสิบสาม และคำอำนวยพรในเดือนแห่งอูเหวย การฝึกปฏิบัติขอเพียงตนเองทำได้ ไม่ต้องไปบังคับและจำกัดผู้อื่น คติธรรมบทที่ ห้าสิบสาม หนึ่ง ธาตุแท้ของเต๋าที่ยิ่งใหญ่ คือความธรรมดา ไม่มีความอัศจรรย์ มิใช่มีสีสันที่สวยงาม ความบริสุทธิ์เรียบง่าย ใช่ว่าจะไม่ดี การฝึกปฏิบัติ มิใช่เพื่อไปสู่ความซับซ้อน แต่เพื่อบรรลุถึงความไร้เดียงสา การใช้จิตธรรมดาจึงเข้าสู่ประตูแห่งเต๋าที่ยิ่งใหญ่ได้ง่าย ผู้ที่มีความสามารถแต่ไม่โอ้อวด จึงจะยั่งยืนยาวนาน สอง คนเราจะเป็นคนที่มีความสามารถ เปรียบเสมือนการหว่านเพาะในฤดูใบไม้ผลิ เพื่อเก็บเกี่ยวในฤดูใบไม้ร่วง คือต้องการเวลาในการสั่งสม ยิ่งจะเป็นคนที่มีความสามารถมาก ยิ่งต้องทนต่อความเหงา และผ่านการขัดเกลาได้ ต้องเลี้ยงรากจนหยั่งได้ลึก จึงจะแตกกิ่งก้านใบได้เต็มต้น สาม เต๋าเรียบง่ายและปลอดภัย เมื่อปฏิบัติตามเต๋าจึงประสบความสำเร็จได้ ความสำเร็จที่แท้จริงในโลกนี้ คือการช่วยผู้อื่นให้มีความเจริญก้าวหน้า ชัยชนะที่ใครก็แย่งชิงไปไม่ได้ คือการประคองผู้ที่ล้มลงให้ลุกขึ้น ยิ่งเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากเท่าไหร่ จะยิ่งชื่นชมความยอดเยี่ยมของผู้อื่น ชีวิตของเขาจะนับวันยิ่งอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ท่ามกลางการร่วมชื่นชมยินดี สี่ สรรพสิ่งเกิดจากเต๋า หล่อเลี้ยงด้วยคุณธรรม มูลรากของการสั่งสมคุณธรรม อยู่ที่การฝึกฝนเต๋าของตนจนสำเร็จ หากพฤติกรรมของตนไม่มีคุณธรรม ย่อมไม่อาจฝึกฝนเต๋าให้สำเร็จได้ ห้า ความกว้างใหญ่ของฟ้าดิน อยู่ที่สามารถรองรับสรรพสิ่ง ความกว้างขวางของจิตใจมนุษย์ อยู่ที่การแสวงหาจุดร่วม และเคารพจุดต่าง ผู้ที่ฝึกปฏิบัติจริง อาศัยรูปลักษณ์ภายนอก มาฝึกจิตภายใน อาศัยสิ่งสมมุติ มาฝึกฝนเป็นจริง โดยไม่มีข้อคิดเห็นเรื่องสำนัก และฝักฝ่ายใด มองผู้มีคุณธรรม ความสามารถเป็นแบบอย่าง เมื่อพบเห็นผู้ไม่มีคุณธรรม ความสามารถก็สำรวจจิตภายในของตน การฝึกปฏิบัติขอเพียงตนเองทำได้ ไม่ต้องไปบังคับและจำกัดผู้อื่น หก ชีวิตคนเราจำเป็นต้องเดินทาง พร้อมสัมภาระน้ำหนักเบา บางครั้งมีทรัพย์สินมาก ไม่เพียงเป็นภาระ ทั้งยังยิ่งเป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายอีกด้วย เจ็ด ระดับสูงของชีวิต มักกำหนดโดยศัตรู หากใครก็สามารถยั่วให้เราโกรธได้ แสดงว่าระดับสูงของเราน่าเป็นห่วงแล้ว ความโลภ ความอิจฉาริษยา และความแค้น คือศัตรูตัวฉกาจของชีวิต ผู้ที่เอาชนะตนเอง และต้านทานความคิดเชิงลบได้ คือคนที่แข็งแกร่งที่สุด อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันหกร้อยห้า